ของนอกกาย เลี้ยงอาหารเจก็ดีที่การก็ดี
เฮ้ย เดี๋ยวอัดยังเนี่ย เอาอัดแล้วเหรอ
ไม่
<laughs> เขาบอกว่าครับวันนี้เราจะมาโปรโมท
พวกนั้นไม่เหมือนคนนี้อะไร
ช่องตัวเองช่องใหม่ของเพชรเพื่อนนะครับ
ยินดีเจ้า
ในเครือข่าย Gang Generation นั่นเอง
ไม่ให้ก็ไม่ให้
นี่ไง
เออ
channel ผมที่เปิดมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีใครมากดไลค์กด Subscribe เลย และนี่ก็คือแก๊งโลลิปอปที่ตั้งขึ้นใหม่นะครับ
ไปคือเชิญพระไตรปิฎกกลับมา
ก็อยากจะบอกว่า ช่วยมากดไลค์ Subscribe หน่อยนะ
จะมาพักที่บ้านข้าหลายๆวันเพื่อให้ความตั้งใจข้ารู้เรื่องด้วยนะ
มันน้อยอะ่ะ คือมัน ถ้าเทียบกับ Gang Generation แล้วห่างกัน50 เลย
หากอาตมาไปคิดเขาจึง
เออ แล้วเนี่ยคลิปใหม่เพิ่งลงไปเมื่อกี้
ไม่พอจะ
1 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
โอ้เย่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 
แล้วก็ Phantom Flame 2เนี่ย แล้วก็ไอพีทเนี่ย ได้ยินเสียงมันไหมเนี่ยเสียงไอพีท
โอ้เย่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 
นั่นแหละครับพีทเกมทีวี
อย่าลืมไปกดไลค์
อย่าลืมไปกด
subscribe ช่องกันเด้อ
Subscribe ช่องไอพีทด้วยเนี่ย ช่องไอพีทก็ชื่อพีทเกมทีวีนะครับ
โยโยโย
ชื่อพีทเกมทีวีนี่
กินแล้วใช่ไหมกินแล้วเดินทางปลอดภัยรักษาตัวด้วย
ถ้าพิมพ์ไปใน YouTube ไม่เจอนะครับ พิมพ์ใน Google เดี๋ยวเจอเลย แล้วก็อยากจะบอกว่า
เราต้องรีบเดินทางถูกนะ มีคนตรวจ
นี่ช่องคุณแทนก็เข้าไปกดกันได้ แต่ช่องคุณแทนนี่เยอะแล้ว อย่าไปกดมัน <laughs> อย่าไปกดมันมันเยอะแล้ว มากดพีทเกมทีวีกับผมแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไซโยนาระครับ